สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวัน อังคารนะครับ วันที่ 27 มิถุนายน ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันเกิด ของภรรยาผมนะครับ ก็กำลังจะเดินทาง ไปทำบุญ ทุกๆปีจะไปทำบุญ ตามมูลนิธิ ต่างๆ ที่อำเภอศรีราชา วันนี้เราจะไป ที่ มูลนิธิ สว่างประทีปศรีราชา ก็เป็นประจำทุกปี จะไป ทำบุญ ลงศพผ้าห่อศพ ซึ่งเป็นศพไร้ญาติ ตามกำลังศรัทธา ที่ทำมาประจำทุกปี เส้นทางนี้เข้าไป อำเภอศรีราชานะครับ ก็กำลังเดินทาง มุ่งเข้าสู่ มูลนิธิสว่างประทีปศรีราชา คือที่เรียก กันง่ายๆก็คือโรงเจศรีราชา อยู่ ใกล้ๆกับตลาดสดศรีราชานะครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยวรถเข้ามา ใกล้ถึงแล้วนะครับ ครับ ถึงแล้วเข้ามาแล้วนะครับ ยัง มูลนิธิ สว่างประทีป ศรีราชา เป็นช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ประมาณ 7 โมงกว่านะครับ ผู้คนก็ยังน้อยนะครับ ยังไม่มานะครับ แต่ช่วงสายๆหน่อยก็จะเยอะ นะครับ นี่คือบรรยากาศ บริเวณรอบๆสถานที่ ของมูลนิธินะครับ ก็มีศาลเจ้า อยู่ตรงกลาง บรรยากาศ สดชื่นสวยงามนะครับ หลังจากที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเดินเข้าไป ยัง ในสถานที่นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยให้คำแนะนำว่าจะมาทำบุญอะไร นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เข้าไปนะครับ ชำระ ร่วมทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น เราก็จะมารับผ้า ห่อศพนี่นะครับ ผ้าห่อศพแยกเป็นชิ้นๆ แล้วก็ให้เราเขียนชื่อ นะครับของใครบ้างนะครับ วันนี้ก็ มาทำอยู่ ครอบครัวนะครับ ทำ4คนนะครับ ก็เขียนชื่อไป นะครับ ทั้ง4 จากนั้นเราก็ เมื่อเขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอา มา อธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้มาทำการครั้งนี้ ต่อหน้าศาลนะครับ เพื่ออุทิศให้ศพไร้ญาติ และเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ก็ขอให้มารับส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ก็ขอให้ข้าพเจ้าอยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง นะครับ จากนั้นเราก็จะไปบูชา ธูปเทียนนะครับ เพื่อมาไหว้บูชา ตามจุดต่างๆที่เจ้าหน้าที่ ให้แนะนำและก็จะได้ทำ แต่ละจุดไว้ให้นะครับ ทั้งหมด 10 จุดนะครับ ก็ จะไปไหว้พระขอพร อันนี้คือจุดที่1ที่อยู่หน้า อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เป็นจุดแรกนะ จุดที่10 เขาก็จะบอกว่า จุดที่1ใช้ธูปกี่ดอกนะครับ ก็อธิษฐาน เราก็อธิษฐานไปครับ จุดนี้ใช้ธูป3ดอกนะครับ เมื่อสงหลักเสร็จจุดที่1แล้วนะครับ เราก็จะไปหาจุดที่2นะครับ สำหรับจุดที่2นั้นจะอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในเราเดินเข้าไปข้างใน นะครับ อยู่ในศาล เทพเจ้า นะครับ อยู่ข้างใน ก็จะเป็นจุดที่2 จุดที่2ก็จะเป็นศาลเทพเจ้า แล้วก็ไปอธิษฐานขอพร อุทิศส่วนกุศล ต่างๆ ก็จะไปจุดที่3ต่อนะครับ ก็ซึ่งจะอยู่ในบริเวณ ใน ศาลเจ้า จุดที่ 4 จุดที่ 1 2 3 ที่ 4 ครับ แล้วก็จุดที่ 5 แต่ละจุดก็จะใช้ธูป3ดอกนะครับ เจ้าหน้าที่เขาได้จัดไว้เป็นมัดเลยพอดี นะครับ ให้พอดี ทั้งหมดมี 10 จุด จุดที่ 1 2 3 4 5 นะฮะ 6 7 1 2 3 4 5 ก็จะใช้ธูป3ดอกนะครับ แต่ละจุด จุดที่ 6 จุดที่ 5 นะครับ จากนั้นเราก็จะไปจุดที่ 6 จุดที่ 6 เสร็จเรียบร้อยก็จะไปจุดที่ 7 จุดที่ 8 ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณทางเข้า ด้านซ้ายและด้านขวาของศาลนะครับ ตรงที่เสาประตูนะครับ บริเวณ เสาด้านข้าง นะครับ เสาด้านข้าง จุดที่ 7 กับจุดที่ 8 ใช้ธูป1ดอกนะครับ ใช้ธูป1ดอก จากนั้นก็มายังจุดที่ 9 จุดที่ 9 แต่ละจุดก็จะมีชื่อของเทพเจ้านะครับ ก็จะ มีบอกไว้นะครับ จุดที่ 9 จุดที่ 10 นะครับ จุดที่ 10 ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่ 10 ก็เป็นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการทำบุญวันเกิด ในครั้งนี้ อันนี้คือ ความสวยงามของศาลเจ้า ที่ มูลนิธิสว่างประทีป ศรีราชา ครับชมความสวยงาม เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ทำบุญเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้าน ด้วยความสุขด้วยความสบายใจ ขอบคุณและขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไปเช่นกันนะครับ